ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นั้นนับว่าดวงชะตาของท่านมีความโดดเด่น ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่าน หากว่าท่านจะลงทุนอะไรชาวราศีสิงห์ก็ให้ท่านรีบลงทุนได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านกำลังอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้เกี่ยวกับในเรื่องของ การงานการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีสิงห์นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกสถานที่เกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์นั้นจะหยิบจับทำอะไรก็ให้ท่านตั้งอกตั้งใจทำได้เลยในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เงินทองก็จะหาง่ายชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้อาจจะต้องจ่ายเงินจ่ายทองเป็นของที่เรียกว่าสำคัญในชีวิตของเราแต่ท่านก็จะต้องจ่ายไปเพราะว่ามีสิ่งดีๆรอคอยท่านอยู่ ท่านจ่ายไปในงวดนี้งวดหน้าท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์ จับเงินก้อนก็เป็นไปได้ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นั้น จงตั้งอกตั้งใจทำอะไรก็ทำให้จริงๆท่านจะมีความสำเร็จและมีความมุ่งมั่นมนะอย่างที่เรียกว่าไม่เคยมีมาก่อน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไร ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรก็ท่านรีบลงทุนได้เลยการทำมาค้าขายหรือว่าการทำมาหากินในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะไม่ด้อยน้อยกับราศีใดๆทั้งนั้นท่านก็ จะไปทำอะไรสมัครงานอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านใดที่ตกงานว่างงานมาในช่วงก่อนนั้น มาในช่วงนี้ท่านก็จะมีงานทำอย่างสม่ำเสมอ เรียกว่าในเรื่องของการงานนั้นท่าน จะไม่เดือดร้อนอีกต่อไปการเงินก็อีกเช่นเดียวกันท่านจะมีเงินทองหมุนเวียนเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆท่านหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาหาท่านท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นั้นมีแต่โชคมีแต่ลาภในช่วงของเดือนกรกฎาคม ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของเดือนสิงหาคมชาวราศีสิงห์ก็จะมีโอกาสร่ำรวยอีกเช่นเดียวกันเงินทองนั้นจะมีหลั่งไหลเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงของเดือนสิงหาคมนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่17นั้น จะมีดาวอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศี สิงห์นั่นก็คือราศีของเราจะทำให้ตัวเรานั้นมีความแข็งแกร่งมีความกระชุ่มกระชวยอยากทำงานอยากจะมีงานเข้ามาหาท่านเยอะๆท่านก็สามารถสะสางทำได้ทางนั้นชาวราศีสิงห์นั้นท่านเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมอดทนมีความขยันหมั่นเพียรอีกด้วยทำอะไรก็ทำให้ท่านได้ดั่งใจที่ท่านนึกและต้องการ ในเรื่องของการงานการเงินถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นท่านเป็นคนบุกเบิกเป็นคนลุยอยู่แล้วท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบทำงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ท่านลงทำแล้วก็จะต้องตั้งใจทำให้ได้ให้เสร็จอีกด้วยในช่วงของวันนี้ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นั้นชาวราศีสิงห์ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะดีขึ้นไปเรื่อยๆต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 22 จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกรกฎ อันนี้ราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานท่านทำงานอะไรในช่วงนี้ต้องระมัดระวังไว้บ้างอาจจะมีการสะดุดมีการ ติดขัดอยู่บ้างในช่วงนี้ถือว่างานส่วนรวมจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบกันด้วยถ้าหากว่าท่านทำงาน ส่วนตัวนั่นก็ให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับการตัดสินใจ อาจจะตัดสินใจไม่ตรงหรือว่าไม่ถูกไม่ควรเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเอาไว้จะเป็นการดีในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะทำอะไรก็ต้องอดทนต้องมีความมานะ บากบั่นถึงจะได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศี สิงห์นั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะมารวมอยู่ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ท่านทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้การค้าขายก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าจะ ขายทางหน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์ในช่วงนี้ท่านจะมีความสุขอย่างมากๆท่านจะไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยไม่ต้องไปเดินเหินให้ปวดเมื่อย เพราะฉะนั้นในเรื่องของโชคลาภนั้นจะมีเข้ามาหาเองในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นั้นก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 22 จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกุม หรือราศี กรกฎในช่วงนี้ในช่วงของเดือนสิงหาคม นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 22 จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกรกฎ อันนี้จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนทำอะไรก็จะ มีความสำเร็จขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองจะหาง่าย ชาวราศีสิงห์ไม่ว่าจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็เปรียบเสมือนว่าท่านมีเสน่ห์มีคนถามถึงมีคนติดสอยห้อยตามท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการจะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายท่านสั่งทำอะไร ในช่วงนี้ก็ย่อมจะทำได้ทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินการทองถือว่าไม่บกพร่อง ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินในช่วงนี้ดวงของท่านจะดีอย่างมากๆในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันชาวราศีสิงห์นั้นมีภูมิต้านทาน ที่ดีท่านจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยอะไรทั้งนั้น ต่อจากนี้ไปท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์เรามาดูซิว่าในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในเรื่องของโชคลาภและดวงชะตา ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายในช่วงนี้เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปอีกด้วยในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าชาวราศี สิงห์นั้นจะไม่เคยย่นย่อท้อหรือว่าจะเบื่อหน่ายในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นับว่าดวงของท่าน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ำลงมาก็ อยู่เย็นเป็นสุขทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ที่ฟังคลิปของเราแล้วจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจกับท่านผู้ฟัง กันต่อๆไปด้วยก็แล้วกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้ว จงโชคดีกันทุกคนนึกคิดอะไรก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมาจนท่วมเทอในช่วงนี้ขอให้ท่านถูกรางวัลหวยเบอร์กันทุกคนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี